พระธาตุประจำปีเกิด ปีฉลู คือพระธาตุลำปางหลวง จังหวัดลำปาง ปีฉลู มีลักษณะทางสัญลักษณ์เป็นรูปวัว พระธาตุประจำปีเกิดนี้ คือพระธาตุลำปางหลวง ตั้งอยู่อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง พระธาตุแห่งนี้ เป็นศิลปะสถาปัตยกรรม สกุลช่างเชียงใหม่ ปรากฏอิทธิพลไทยลื้อ วัดพระธาตุลำปางหลวง เลื่องลือในปาฏิหาริย์ของพระธาตุ ที่สะท้อนเป็นภาพกลับหัว ในพระวิหารและมณฑป